เดี๋ยวเข้าห้องน้ำดิ <laughs> ห้องน้ำ โอ้ นี่ครับ ห้องน้ำอย่างดีเลยนะนี่ <laughs> พี่เหลาถูกใจเลย เอาแมคโครไปลากครับ
ตึ้งตึ้งหลุดเลย
บอ โรลเลอร์มันแตกตัวหนึ่งเนาะ เนี่ย ดูอ่ะ นี่ เห็นไหม นี่ ดูอ่ะ เบี้ยวเลย โรลเลอร์แตก อ้าว มันตึงไม่อยู่บ่
ไม่ ตึงแน่นเกินก็ไม่ไหว จะเดิน เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว มันตึง อ๋อ ร้อนว่ะ นู่นครับ เจ้ายักษ์ครับ ติดแค่นิดเดียวอ่ะ ออกไม่ได้ รถมันหนักครับ เครื่องมันใหญ่แล้วมันหนัก แล้วหัวมันใหญ่ด้วย การชูต้องเดินมาประมาณเกือบครึ่งกิโลนะ 200-300 เมตร โอ้ ดำหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปรอที่กระท่อมนั้นดีกว่า มีมอไซค์จอดอยู่ด้วย โอ้ ร้อนมาก ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยครับ มันแดดร้อนแล้วมันหอบอ่ะ มีกระท่อมคอยรักรอเราอยู่ มีมอไซค์อยู่ด้วย มอไซค์ใคร โอ้ โซ่หย่อนหมดแล้ว มีกุญแจพร้อม <laughs> ขายไหม เรียบร้อยสภาพนี้ 4,000 4,000 เก็บใหม่เยอะอยู่นี่ เวฟ 100 ตัวนี้ขายได้ไม่เกินหมื่นครับ หมื่นอยู่นะ ถ้าอะไหล่มันดีอยู่ ถ้าอะไหล่มันครบ แต่สภาพนี้ถ้าเอาไปเก็บให้มันขายได้กำไรก็ขายได้ไม่เกินหมื่นหรอกครับ เพราะว่าเก็บเยอะไม่ได้ เดี๋ยวขาดทุนครับ ที่แน่ๆนี่ น่าจะต้องเก็บพวกชุดเบรกอันนี้ แล้วก็บังโคลน เบาะ ล้อ ทำสีโช้คสีดำ จะสีเดิม เปลี่ยนแค่ตัวนี้ เทนหน้าก็ขายพี่ชูนะครับ ไม่รู้ รอน่าจะสิ้นเดือนนี้ น่าจะเอาเงินให้ พาพี่เหลาไปแว่น แปดแปดแปด ทิ้งไว้โดดเดี่ยวเลยครับ โดนทิ้ง มาแล้วครับ เฮ้ย มีกุญแจนะ หรือว่าเราจะไม่อยากเหนื่อย <laughs> โรลเลอร์ฝั่งนู้นมันแตกครับ มา ไปคันเขา โรลเลอร์แตก แตกจริงด้วย แตกตรงนี้ แต่เดินดีนะครับนี่ ดีกว่าเดิมครับ หลังจากที่เปลี่ยนไบเทคแล้วก็ตึงโซ่อะไรนะครับ ด้านเรา โอ้ ดินน่วมมากเลยนี่ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็น่วมครับ เดี๋ยวกุญแจรถไปสตาร์ทรถรอก่อนครับ ร้อนด้วย เฮ้ย กุญแจอยู่ไหนวะ <laughs> กุญแจรถเยอะเกินครับ กุญแจรถสามสี่อัน กุญแจราคาเป็นล้าน โอ้ ร้อน โอ้ ภายในเงามาก <laughs> เช็ด โอ้ ภายในสวยมากเลยอะ ผมเช็ดบ่อยนะครับ โอ้ แมคโครเดินมันสะเทือนเลย ดูอะ ดูอะ ดู เราเตรียม เรา ผ่านแล้ว ได้ตรงนี้ก็ผ่านแล้ว จันชู โอ้ พักเหนื่อยก่อน ไม่ไหว แดดยังร้อนอ่ะ หน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูแอร์ โค 18 องศา ดีนะรถแอร์เย็น ถ้ารถแอร์ไม่เย็น ไม่มีกำลังใจขับเลย พี่ชูต้องปั้นทางใหม่เนาะ <coughs> ต่อไปก็เทไว้แถวนี้เลยมั้งนี่ เนี่ย ตรงขอนไม้นี่แหละ พอแล้ว ไอ้ตรงนั้นก็จะจมแล้ว นู่นน่ะ ต้องสับร่องดีๆ เลย ไม่งั้นจมไม่รอดหรอก น้ำแห้งหมดเลย อ่างเก็บน้ำนี่ได้ต้องลอกแล้วนี่ เนาะ มันตื้นแล้วนี่ โอ้ อันนี้เขาก็เพิ่งลอกตรงนี้ไม่ใช่หรอ น่าจะใช่เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> บ๊ายบายครับ คลิปนี้